วันวาน บ้านปลายเนิน ที่ประทับสุดท้ายแห่ง สมเด็จครู ภาพ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์และหม่อมเจ้าหญิงดวงจิตจิตพงศ์พระธิดาประทับพระเก้าอี้ในส่วนด้านหลังตำหนัก เมื่อสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ประชวรด้วยพระโรคประจำพระองค์ ด้วยเหตุที่ทรงพระโอสถมวลเป็นนิจ จึงทำให้ประชวรบ่อยครั้งเมื่อประทับณวังท่าพระหรือวังท่าช้าง มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระในปัจจุบัน เนื่องจากเป็นที่ประทับในเมือง อากาศถ่ายเทไม่สะดวกนักคราวหนึ่งเสด็จไปประทับณบ้านเจ้าพระยาเทเวศรวงศ์วิวัฒน์ หม่อมราชวงศ์หลานกุญชร ซึ่งปลูกเรือนอยู่ณตำบลคลองเตยแห่งนี้ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของตึกไทย ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของวังปลายเนิน ก็ทรงพระสำราญไม่ประชวรป่วยครั้ง ภาพ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ประทับสำราญพระอิริยาบถกับพระธิดาในส่วนด้านหลังตำหนักไทย จึงมีพระประสงค์ที่จะปลูกตำหนักในบริเวณใกล้เคียงเช่นเดียวกัน ในที่สุดทรงซื้อที่นาจำนวนสี่ไร่ครึ่งของนางเนียงมารดาของภรรยานายเปลาเอี่ยมอักษรซึ่งภายหลังได้รับพระเมตตาเป็นหลวงจำนงบริรักษ์ ปลัดกรมในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ด้วยราคาตารางวาละสี่บาท ภายหลังทรงซื้อที่นาของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงอีก ราวสิบไร่ แล้วทรงซื้อเรือนไทยที่เจ้าของเดิมรื้อลงนั้นหลายหลัง นำมา ปลูกเป็นเรือนใหม่สำหรับตำหนักที่ประทับหรือตำหนักไทย นั้นแบ่งเป็นสองหลังโดยเรือนใหญ่เป็นหอนั่งเดิมของเรือนพระยาราชมนตรี ผู้ภมรมนตรี ต่อกับอีกเรือนหนึ่งซึ่งใช้เป็นห้องบรรทมโดยที่ทางเขื่อมอระหว่างทั้งสองหลัง ทรงใช้เป็นห้อง ทรงเขียน หรือห้องทรงงาน ภาพ ตำหนักตึกที่ประทับสุดท้ายแห่ง สมเด็จครู เมื่อพระชันษาเข้าสู่ปัจฉิมวัยหม่อมราชวงศ์โตจิตพงศ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ดำริให้สร้างตำหนักขึ้นอีกหลังหนึ่ง ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของตำหนักไทยดังกล่าว เป็นอาคารอย่างตะวันตกสูงสองชั้นซึ่งเรียกกันโดยทั่วไปว่าตำหนักตึก ซึ่งตำหนักตึกแห่งนี้เคยมีเหตุการณ์สำคัญยิ่งคือ เป็นที่ประทับในพระอวสานการของ สมเด็จครู ซึ่งสิ้นพระชนม์ณห้องบรรทมบนตำหนักแห่งนี้ในวันที่ สิบ มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ภาพ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์และหม่อมเจ้าหญิงดวงจิตจิตพงศ์พระธิดาประทับพระเก้าอี้ในส่วนด้านหลังตำหนัก และเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสอง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมราธิบดินทร์รัชกาลที่ แปด เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ไปทรงเยี่ยมพระอัยกาและเสวยพระสุธารสชาณตำหนักตึกแห่งนี้โดยทรงพระดำเนินผ่านทางที่เรียกว่าทางเสด็จซึ่งยังคงรักษาไว้จวบจนทุกวันนี้ ภาพ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ขวา ในงานซึ่งจัดภายในบริเวณวังปลายเนิน นอกจากนี้ส่วนด้านหลังตำหนักไทยนั้นยังคงร่มรื่นไปด้วยพันไม้นานาชนิด ซึ่งเป็นที่สำราญพระอิริยาบถกับพระโอรส พระธิดาเมื่อยังทรงพระชนอยู่ รวมทั้งในปัจจุบันยังเป็นที่จัดการแสดงในวันนริศรานุวัติวงศ์ของทุกปีอีกด้วย ด้วยเหตุนี้ตำหนักไทยตำหนักตึกและอาคารอื่นในบ้านปลายเนินจึงมีคุณค่าต่อจิตใจของราชสกุลจิตรพงศ์รวมถึงบุคคลอื่นๆที่มีความผูกพันกับสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างยิ่ง ด้วยเป็นสถานที่อันเกิดจากการอนุรักษ์ จากรุ่นสู่รุ่นเป็นสถานที่อันแสดงถึงพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าพระองค์นั้นเป็นสถานที่สำคัญที่พระยุคลบาทของพระเจ้าแผ่นดินถึงสองพระองค์ประทับยังผืนดินแห่งนี้ ภาพ พระธิดาและพระนัดดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ฉายในสวนหลังตำหนัก แม้ในปัจจุบันบ้านปลายเนินจะถูกล้อมรอบไปด้วยอาคารสูงหลายแห่งด้วยสภาพของพื้นที่ได้เปลี่ยนแปลงไป จากชานเมือง เป็น กลางเมือง ซึ่งแน่ทีเดียวว่าเกิดผลกระทบต่อความคงทนของโครงสร้างตำหนักที่ประทับพอสมควร การที่จะมีอาคารสูงสร้างเพิ่มเติมขึ้นในบริเวณใกล้เคียงถือเป็นความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายเป็นอย่างยิ่ง หากตำหนักทั้งสองเกิดความเสียหายเกินกว่าจะซ่อมแซมให้ดีดังเดิมได้ ใครหรือหน่วยงานใดจะสามารถรับผิดชอบได้ ในที่สุดแล้วจะปล่อยให้ความเจริญ บ่อนทำลายรากเหง้าของชุมชนจริงหรือ บ้านปลายเนินบอบช้ำมามากพอแล้ว